หก พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด มีเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องตกตะลึง เมื่อยานฮินเดนเบิร์กระเบิดลุกเป็นไฟเหนือเมืองเล็กซ์เฮิร์ตส์รัฐนิวเจอร์ซีย์ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตไปทั้งหมด สามสิบหก คน และแก๊สไฮโดรเจนถูกระบุว่าเป็นสาเหตุของการระเบิด แต่กว่าครึ่งศตวรรษต่อมาสาเหตุที่แท้จริงของการระเบิดก็ถูกเปิดเผย และการค้นพบการปกปิดความจริงที่น่าตกใจของเยอรมัน แต่ในขณะที่ยานเข้าไปใกล้จะถึงจุดหมายที่เมืองเลคเฮิร์สรัฐนิวเจอร์ซีย์ ลูกเรือก็ได้รับรายงานเตือนเรื่องพายุฝน
พวกเขาบินอ้อมลงทางใต้ของรัฐนิวเจอร์ซีย์แล้วก็ได้รับรายงานว่าพายุได้เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกและอากาศแจ่มใสพอที่จะร่อนลงได้แล้วก็มีพายุลูกใหม่กำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาด้วย
เมื่ออากาศแจ่มใส ลูกเรือยานฮินเดนเบิร์กก็เตรียมนำยานลงจอด แต่เจ้าหน้าที่ทหารเรือสหรัฐที่รับผิดชอบอุปกรณ์การนำยานลงจอดที่เลคเฮิร์ตขอให้นำยานลงจอดด้วยการใช้เชือกยึด ดังนั้นแทนที่จะลงจอดกับพื้นตามปกติ ยานฮินเดนเบิร์กต้องปล่อยเชือกลงมาขณะที่อยู่ที่ความสูง สองร้อย ฟุต
นั่นเป็นครั้งแรกที่พวกเขาใช้เทคนิคการลงจอดแบบนั้น เจ้าหน้าที่ทหารเรือขอให้พวกเขาเลิกใช้เทคนิคแบบนี้ก็เพื่อลดจำนวนเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินที่กองทัพเรือเป็นผู้จ่ายค่าจ้าง
เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะยานเกิดระเบิดลุกเป็นไฟในทันที เปลวไฟส่งให้ยานฮินเดนเบิร์กร่วงลงสู่พื้น ทำให้ลูกเรือและผู้โดยสาร สามสิบหก คนเสียชีวิต ในตอนแรกมีการสงสัยว่ายานถูกก่อวินาศกรรม แต่หลังจากการสืบสวน มูลเหตุการก่อวินาศกรรมเพื่อต่อต้านนาซีก็ถูกตัดออกไป เนื่องจากมีหลักฐานเหลือให้ตรวจน้อยมากเจ้าหน้าที่สหรัฐและเยอรมันต่างก็สรุปว่าแก๊สไฮโดรเจนซึ่งไวไฟเป็นสาเหตุที่ทำให้ยานระเบิด และประกาศว่าคดีนี้สิ้นสุดแล้ว รวมทั้งยุคทองของการเดินทางด้วยเรือเหาะก็สิ้นสุดลงด้วย แต่กว่าครึ่งศตวรรษต่อมาทั่วโลกได้มีการพัฒนาเรือเหาะแบบไฮเทครุ่นใหม่ที่ใช้แก๊สฮีเลียม และการทดสอบในด้านความปลอดภัยจากฟ้าผ่าของวิศวกรเช่นแอนดรูว์ พลัมเมอร์ก็ช่วยเผยให้เห็นสาเหตุที่แท้จริงในการระเบิดของยานฮินเดนเบิร์ก
ในขณะที่ยานฮินเดนเบิร์กเดินทางไปใกล้เลคเฮิร์สในวันนั้น
There was
ได้มีพายุฟ้าคะนองเกิดขึ้นทั่วบริเวณนั้น มีรายงานเรื่องพายุ และลูกเรือก็ต่างรู้ถึงความสำคัญของการเลี่ยงการถูกฟ้าผ่า แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ทันตระหนักก็คือ
is that there probably were electric charges in some of the clouds,
นอกจาก ฟ้าผ่าแล้วยังมีกระแสไฟฟ้าที่เกิด ขึ้นในก้อนเมฆอีกด้วย
not thunderclouds, but
พวกเขาคิด ว่าฟ้าแลบอยู่ไกลออก
other clouds, and they thought that
ไป และปลอดภัยพอที่จะนำยานร่อนลง
that it was safe to attempt a landing.
ในขณะที่ออกแบบเรือเหาะให้มีความปลอดภัย นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับอันตรายจากกระแสไฟฟ้าในอากาศที่มองไม่เห็น ผลกระทบที่เป็นกุญแจสำคัญในทฤษฎีใหม่ของดรเอดิสันเบนเกี่ยวกับสาเหตุของไฟไหม้
ตอนนั้นผมกำลังเตรียมจัดทำหนังสือคู่มือความปลอดภัยจากแก๊สไฮโดรเจนให้องค์การนาซาและหัวข้อเรื่องยานฮินเดนเบิร์กก็โผล่ขึ้นมาในสมองทั้งที่ก่อนหน้านั้นผมไม่เคยคิดถึงมันเลย
จนกระทั่งวันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อดรเบนได้ไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์การบินและอวกาศในกรุงวอชิงตันดีซี แผ่นป้ายใกล้หุ่นของยานฮินเดนเบิร์กเรียกความสนใจของเขา
แผ่นป้ายนั้นมีข้อความว่าเป็นการระเบิดเพราะว่าแก๊สไฮโดรเจน ผมก็คิดในใจว่าไฮโดรเจนไม่ระเบิดได้เองนอกจากจะมีอากาศปนอยู่ด้วยจำนวนหนึ่งอย่างน้อยก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งหากในยานมีอากาศปนอยู่ด้วยมากขนาดนั้นยานก็จะไม่สามารถลอยตัวอยู่ได้
ความคิดนี้เองทำให้มีการวิจัยตามมาอีกหลายปี
ผมอ่านรายงานทั้งสองฉบับอย่างละเอียดทีละคำอ่านหลายๆครั้งด้วยและยิ่งอ่านมากๆเข้าก็ยิ่งมีคำถามเกิดขึ้นในหัวผมว่าต้องมีอะไรมากกว่าที่เขียนไว้ในรายงานแน่นอน มันไม่น่าจะมีเท่านั้น
ข้อมูลชิ้นหนึ่งโดดเด่นออกมา ผิวลำตัวด้านนอกเนื้อที่ สิบหก เอเคอร์ของยานฮินเดนเบิร์กถูกฉาบไว้ด้วยสารเคมีชนิดเดียวกันกับที่ใช้ในเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งในปัจจุบัน นั่นหมายความว่า ในการฉาบสารปกป้องลำตัวยานนั้นผู้ออกแบบชาวเยอรมันได้ฉาบลำตัวของยานฮินเดนเบิร์กไว้ด้วยสารเคมีซึ่งง่ายต่อการจุดระเบิดมาก
แต่ว่าในรายงานการสืบสวนไม่ได้ระบุว่าสารเคมีนี้อาจจะเป็นสาเหตุผมก็เกิดความสงสัยแล้วก็มันก็ติดคาอยู่ในใจผมว่ามันน่าจะมีเหตุผลที่พวกเขาปิดบังข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เอาไว้
เบนคิดว่าผิวลำตัวของยานฮินเดนเบิร์กที่ติดไฟง่ายนั้นคือสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ไม่ใช่แก๊สไฮโดรเจน แต่อะไรทำให้มันเกิดการระเบิด ผู้ออกแบบเรือเหาะในปัจจุบันต่างก็ตั้งคำถามเช่นกัน
สารเคมีที่ใช้ฉาบผ้าซึ่งบุลำตัวของยานฮินเดนเบิร์กนั้นมีส่วนผสมของอนุภาคเหล็ก
That was applied the Hindenburg was coated with metal
ซึ่งทำให้ลำตัวยานเป็นสีเงินแบบที่เราคุ้น
that provided the silver appearance that we
เคย เมื่อกระแสลมพัดไหลผ่าน พื้นผิวแบบนั้นจะทำให้เกิดความ
When currents
ร้อน
material heating takes place,
และเป็นไปได้ว่า
and it's
ในสภาพแวดล้อมหนึ่งนั้น
that heating would have
ความร้อนที่เกิดขึ้นมากพอที่จะทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้
to
สภาพแวดล้อมเช่นหมู่เมฆที่เต็มไปด้วยประจุไฟฟ้าจากพายุฝนที่เมืองเลคเฮิร์ตส์ แต่การจะพิสูจน์ทฤษฎีนี้ดรเบนจะต้องหาเศษผ้าจริงๆจากลำตัวยานให้พบ
ผมก็เกือบจะเลิกค้นหาแล้วแต่ว่า แต่แล้วผมก็แปลกใจมากที่มีคนบางคนเก็บเศษวัสดุจากลำตัวของยานฮินเดนเบิร์กเอาไว้ซึ่งพอเห็นผมก็บอกตัวเองว่าอ่าผมทำได้แล้ว
การทดสอบอย่างละเอียดจากห้องทดลองขององค์การนาซายืนยันว่าผิวลำตัวสีเงินของยานฮินเดนเบิร์กนั้นไวไฟเป็นอย่างยิ่ง เป็นหายนะที่พร้อมจะเกิดขึ้น ดรเบนสงสัยว่าในวันที่มีอะไรที่แตกต่างจากวันอื่นๆ การร่อนลงจอดท่ามกลางพายุฝนก็คือปัจจัยสำคัญ
โอกาสที่จะทำให้เกิดประกายไฟนั้นมีมากมายหากยานลอยอยู่เหนืออากาศ มากกว่าเมื่อยานอยู่ใกล้กับพื้นดิน
เมื่อนำเอาชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยประจุไฟฟ้าที่เล็กเฮิร์สในเย็นวันนั้นเข้ากับ เทคนิคการร่อนลงจอดที่ผิดจากธรรมดาร่วมกับการที่ผิวด้านนอกลำตัวยานที่ไวไฟมากสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดหายนะอย่างที่เราเห็นขึ้นมา ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นล่ะ